คุณเคยคิดไหม ว่าการแต่งงานอาจไม่ใช่จุดเริ่มต้นของความสุข แต่เป็นประตูสู่ความลับที่มืดดำที่สุดในชีวิต ลูกสะใภ้ที่ต้องอยู่บ้านเพียงลำพังกับพ่อผัว สิบวันผ่านไป เธอเจอความจริงที่ช็อกยิ่งกว่าฝันร้าย ภาพถ่ายเก่า แหวนเปื้อนเลือด และเสียงกระซิบจากวิญญาณที่ไม่เคยจากไป ความจริงนี้จะเปลี่ยนทุกอย่างที่คุณเชื่อ และไม่มีวันลืมได้ตลอดชีวิต อย่าพลาดแม้แต่วินาทีเดียว แล้วคุณจะรู้ว่าบาปบางอย่างไม่มีวันถูกฝังกลบ ถ้าคุณชอบเรื่องราวสุดเข้มข้นแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์และกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดความลับสุดหลอนตอนต่อไป บ้านไม้สองชั้นกลางหมู่บ้านเงียบสงัด เสียงจิ้งหรีดดังแข่งกับลมเย็นยามค่ำ แสงไฟสีเหลืองจากโคมเก่าโยกไหวไปตามลม นิดาเดินเข้าบ้านด้วยหัวใจสั่น เธอเพิ่งแต่งงานกับชายหนุ่มที่รัก แต่ไม่ถึงหนึ่งสัปดาห์สามีกลับเดินทางไปทำงานไกล เหลือเธออยู่กับพ่อสามีเพียงสองคน พ่อสามีชื่อสมบัติ ชายสูงวัยที่สายตาคมและท่าทีสุขุม ทุกการมองเหมือนซ่อนบางอย่างที่อธิบายไม่ได้ คืนแรกที่อยู่ด้วยกัน นิดารู้สึกถึงสายตาที่ติดตามทุกการเคลื่อนไหว แม้แต่เสียงฝีเท้าบนพื้นไม้ก็เหมือนถูกฟังอย่างตั้งใจ ผ่านไปสิบวัน บ้านที่เคยอบอุ่นกลับเต็มไปด้วยบรรยากาศกดดัน เหมือนมีความลับบางอย่างซ่อนอยู่ในเงามืด เช้าวันนั้น นิดาลงไปชั้นล่างและได้ยินเสียงเปิดตู้เก็บของ เสียงไม้กระแทกเบาๆตามมาด้วยเสียงถอนหายใจของพ่อสามี เธอค่อยๆเดินเข้าไปใกล้ สายตาเหลือบเห็นกล่องเหล็กเก่าในมือเขา ใบหน้าสมบัติเคร่งเครียด เหงื่อผุดเต็มหน้าผากแม้เป็นช่วงเช้าอากาศเย็น เมื่อเขาเปิดกล่อง สิ่งที่นิดาเห็นทำให้ขาแข็งราวถูกตรึงไว้กับพื้น ภาพถ่ายสีซีดเก่าๆ ใบหน้าของหญิงสาวที่เหมือนเธอทุกประการ ถูกเก็บไว้อย่างทนุถนอม ในกล่องยังมีชุดเจ้าสาวสีขาวที่เก่าและมีกลิ่นอับ บนชุดนั้นมีคราบเลือดเล็กๆที่ยังคงติดอยู่ นิดาหายใจติดขัด เสียงหัวใจเต้นแรงจนแทบทะลุออกมา เธอพยายามก้าวถอยหลังแต่พื้นไม้ลั่นเสียงดัง สมบัติหันขวับมามอง แววตาคมกริบที่เต็มไปด้วยความลับ เขายกมือขึ้นช้าๆ และพูดประโยคที่ทำให้โลหิตในกายเธอเย็นเฉียบ เธอเหมือนกับแม่สามีของเธอในวันแต่งงาน ทุกอย่าง นิดาตัวสั่น เสียงหัวใจดังก้องในหู คำพูดของสมบัติทำให้ลมหายใจแทบหยุด เธอพยายามข่มความกลัว ฝืนถามด้วยเสียงสั่น คุณพ่อหมายความว่าอย่างไรคะ สมบัติยิ้มจาง สายตานั้นเต็มไปด้วยความหลงไหลแปลกประหลาด แม่ของเขาคือรักเดียวของฉัน นิดาก้าวถอย แสงไฟจากหน้าต่างส่องกระทบใบหน้าเขา เงาเข้มบนพื้นไม้ยิ่งทำให้บรรยากาศน่าหวาดหวั่น เธอสังเกตภาพถ่ายในกล่องอีกครั้ง ทุกใบคือผู้หญิงคนเดียวกัน ใบหน้าเหมือนเธอราวกับกระจกสะท้อน สมบัติเดินเข้ามาใกล้ เสียงฝีเท้าหนักแน่นบนพื้นไม้ดังสะท้อน นิดาหายใจติดขัด แม่ของเขาตายไปในวันแต่งงาน เสียงสมบัติแผ่วแต่ชัดเจน และวันนี้ฉันเห็นเธอเหมือนเธอกลับมาเกิดใหม่ นิดาหนาววูบ เธอรีบหันไปมองประตู แต่สมบัติยื่นมือมาขวางไว้ อย่าหนีเขาพูดเสียงต่ำ เธอคือคำตอบของอดีตทั้งหมด นิดาใจสั่น ฉันไม่ใช่แม่ใครฉันคือฉัน น้ำเสียงสั่นเครือ แต่เต็มไปด้วยความกล้า สมบัติหัวเราะเบาๆ เสียงหัวเราะนั้นเย็นยะเยือก เธอไม่รู้ว่าเลือดในตัวเธอสืบต่อมาจากใคร นิดาชะงัก คำพูดนั้นเหมือนกรีดลึกในจิตใจ เธอเริ่มสงสัยในกำเนิดตัวเอง สมบัติหยิบสมุดเก่าขึ้นมาจากกล่อง ปกสมุดเปื้อนฝุ่นและรอยไหม้ เขาเปิดหน้าแรกให้เธอเห็น บันทึกด้วยลายมือเก่าแก่ วันที่เดือนปีที่ตรงกับวันเกิดของเธอ ใต้ข้อความมีเพียงชื่อเดียว สมบัติ นิดาใจ ทำไมชื่อคุณถึงอยู่ตรงนี้ สมบัติยิ้มอีกครั้ง เพราะเธอไม่ใช่แค่ลูกสะใภ้ของฉัน เสียงในอกนิดาดังก้อง ความจริงเหมือนเข็มแหลมที่จ่อหัวใจ เธอส่ายหน้าแรง ไม่ ไม่มีทาง สมบัติยื่นสมุดมาใกล้ นี่คือความจริงที่ถูกปิดมานาน นิดาสะอื้น น้ำตาไหลโดยไม่รู้ตัว เธอยกมือปิดหน้าแต่ไม่อาจหยุดเสียงหัวใจ แล้วแม่ฉันล่ะ เสียงเธอสั่น แม่ฉันเป็นใครกันแน่ สมบัติหรี่ตา เธอไม่เคยรู้ใช่ไหมว่าคนที่เลี้ยงเธอมาไม่ใช่แม่แท้จริง โลกทั้งใบของนิดาพลิกคว่ำ เธอยืนนิ่งตัวสั่นเหมือนไร้เรี่ยวแรง ภาพในอดีตผุดขึ้นมาในหัว ผู้หญิงที่เลี้ยงดูเธอเงียบขรึมไม่เคยพูดเรื่องพ่อแม่ที่แท้ เสียงนาฬิกาไม้ในบ้านดังติ๊กตอก บรรยากาศกดดันจนแทบหายใจไม่ออก นิดาก้าวถอยจนหลังชนกำแพง สมบัติย่างเข้ามาอีกก้าว เธอคือสายเลือดของฉัน คำพูดนั้นฟังชัดทุกพยางค์แต่เหมือนสายฟ้าที่ผ่าลงกลางใจ นิดาแทบทรุดลงกับพื้น ไม่จริง เธอกรีดร้อง เสียงสะท้อนทั่วห้องไม้เงียบงัน สมบัติกลับยิ้ม เธอไม่ต้องเชื่อฉันตอนนี้ แต่เลือดไม่เคยโกหก เขาชี้ไปที่กล่อง ในนั้นมีแหวนทองเก่าแก่ สลักชื่อสองชื่อ สมบัติ สายฝน นิดาจำชื่อได้ทันที สายฝนคือชื่อแม่ของเธอ เธอหยิบแหวนขึ้นมามือสั่น น้ำตาไหลพรากเมื่อเห็นร่องรอยบาดแผลเล็กๆที่วงใน ราวกับใครพยายามทำลายชื่อแต่ไม่สำเร็จ นี่คือหลักฐานสมบัติพูด แม่ของเธอเคยเป็นของฉัน นิดาสะอื้น แล้วพ่อฉันล่ะ สมบัติหลบตา สายตานั้นสั่นไหวชั่วขณะ ก่อนเอ่ยด้วยเสียงแผ่ว เขาไม่ควรจะมีตัวตน นิดาหัวใจสั่นแรง บรรยากาศในบ้านเหมือนถูกปกคลุมด้วยหมอกดำ เสียงลมพัดผ่านหน้าต่างดังหวิว เธอเริ่มไม่มั่นใจว่าเรื่องตรงหน้าคือความจริง หรือเป็นฝันร้ายที่ไม่มีวันตื่น สมบัติเดินเข้ามาใกล้อีกครั้ง มือของเขาเอื้อมมาแตะไหล่เธอ สัมผัสนั้นเย็นจัดจนเธอสะดุ้ง สิบวันที่อยู่ด้วยกัน ฉันมั่นใจแล้ว เขากระซิบ เธอคือเธอ และคือเธออีกครั้ง นิดาส่ายหน้าแรง ไม่ ฉันไม่ใช่แม่ของใคร สมบัติยิ้มเศร้า งั้นเธอก็คือความผิดพลาดที่ชะตาสร้างขึ้นมาใหม่ เสียงประตูดังปังจากด้านหลัง นิดาหันขวับไปมอง เธอเห็นเงาของคนยืนอยู่ตรงทางเข้า เสียงทุ้มดังขึ้น พ่อทำอะไรนิดาอยู่ นิดาตกตะลึง สามีของเธอกลับมาก่อนกำหนด ดวงตาคมจ้องมาที่พ่อของเขา เต็มไปด้วยความสงสัยและโกรธเกรี้ยว สมบัติยืนนิ่ง รอยยิ้มบนใบหน้าค่อยๆจางหาย บรรยากาศเงียบงันหนักอึ้งกว่าเดิม สามีของนิดายืนอยู่ที่ประตู สายตาเต็มไปด้วยความสงสัยและโกรธ เขาก้าวเข้ามาช้าๆ นิดาหันไปมอง หัวใจเต้นแรงจนแทบหลุดออกมา เธอพยายามเอ่ยคำพูดแต่เสียงติดคอ สมบัติยืนนิ่ง มือยังคงแตะแขนนิดาเบาๆ ราวกับไม่ยอมปล่อย พ่อบอกผมมาสิ เสียงสามีดังชัด นี่มันเรื่องอะไร สมบัติถอนหายใจยาว สายตาเข้มข้นสั่นไหวเล็กน้อย เขาหันไปมองลูกชายตรงๆ ลูกไม่พร้อมที่จะฟังหรอก สามีจ้องกลับ ผมพร้อมแล้ว บรรยากาศในห้องอึดอัด เสียงนาฬิกาไม้ดังติ๊กตอกก้อง ลมพัดหน้าต่างจนไม้สั่นไหว นิดายกมือปิดปาก เธอไม่อยากให้ความจริงถูกเปิด แต่ก็ไม่อาจหยุดได้ สมบัติเดินไปหยิบกล่องเหล็ก ยกขึ้นวางบนโต๊ะไม้เก่า เสียงกระแทกดังสะท้อนทั่วห้อง เขาเปิดฝากล่องช้าๆ เผยให้เห็นภาพถ่ายเก่าและแหวนทอง สายตาลูกชายจับจ้องทุกสิ่งด้วยความงุนงง นี่มันอะไร เขาถามเสียงแข็ง สมบัติพูดช้าๆ นี่คืออดีตของแม่เจ้า สามีชะงัก แม่เหรอ สมบัติพยักหน้า ใช่สายฝน ชื่อที่เปล่งออกมาทำให้ห้องทั้งห้องเงียบงัน นิดาตัวสั่น สามีมองเธอด้วยแววตาเต็มไปด้วยคำถาม แล้วเกี่ยวอะไรกับนิดา สมบัติยิ้มเศร้า นิดาคือภาพสะท้อนของแม่เจ้า สามีขมวดคิ้ว ผมไม่เข้าใจ สมบัติหยิบสมุดบันทึกเก่า เปิดหน้าแรกโชว์ต่อหน้าเขา วันที่นี้คือวันเกิดของนิดา สามีตาเบิกกว้าง เขาหันไปมองภรรยาที่นั่งตัวสั่น นี่หมายความว่าอะไร นิดาน้ำตาไหล เธอส่ายหน้าแรง ฉันไม่รู้จริงๆ สมบัติเอ่ยเสียงหนัก ความจริงก็คือนิดาไม่ได้เป็นคนนอก สามีถอยหลัง อย่าพูดนะว่าเธอเป็น สมบัติแทรกขึ้นทันที ใช่เธอคือลูกของแม่เจ้า ห้องทั้งห้องเงียบสนิท มีเพียงเสียงหายใจแรงของทุกคน นิดาแทบหมดแรงยืน สามีตะโกน ไม่จริง แม่ตายไปตั้งแต่ผมยังเด็ก สมบัติพยักหน้า แม่เจ้าตายแต่ไม่หมดร่องรอย เขาหยิบแหวนขึ้นมา วางลงตรงหน้าลูกชาย นี่คือหลักฐานว่าความสัมพันธ์นั้นไม่เคยสิ้นสุด สามีตัวสั่น เขาจับผมตัวเองแรงราวจะฉีกออก พ่อกำลังโกหก นิดาร้องไห้ เธอไม่อยากให้สิ่งที่ได้ยินเป็นความจริง แต่ทุกหลักฐานตรงหน้าไม่อาจปฏิเสธ สมบัติเดินเข้าไปใกล้ลูกชาย เจ้าต้องรู้ไว้เลือดในตัวเธอ และเลือดในตัวนิดาเชื่อมโยงกัน สามีเบิกตากว้าง เขาหันไปมองนิดาด้วยสายตาที่เปลี่ยนไป เต็มไปด้วยความหวาดกลัวและสับสน นิดา นี่ไม่ใช่ความผิดของเธอ สมบัติเอ่ย ทั้งหมดคือชะตาที่เล่นตลกกับเรา นิดาสะอื้นเสียงดัง เธอพยายามเอ่ยออกมา ไม่ฉันไม่อยากเชื่อ สามีถอยห่าง เขาเอามือกุมหัวใจตัวเอง นี่มันเลวร้ายเกินไป สมบัติยังคงนิ่ง เจ้าต้องเลือกจะยอมรับความจริงหรือหนีไปตลอดชีวิต สามีมองหน้าเขา แววตาเต็มไปด้วยความเกลียดชัง พ่อไม่ใช่คนที่ผมเคยรู้จักอีกต่อไป สมบัติหัวเราะเบาๆ เพราะเจ้าเพิ่งเห็นด้านที่ถูกซ่อน นิดาลุกขึ้นยืน แม้จะตัวสั่นแต่สายตาเต็มไปด้วยความแข็งกร้าว ฉันจะหาความจริงด้วยตัวเอง สมบัติจ้องเธอ ความจริงนั้นอาจทำให้เธอเจ็บยิ่งกว่า นิดาเช็ดน้ำตา ฉันไม่กลัวแล้ว บรรยากาศในบ้านเงียบงัน ทุกคนจ้องหน้ากันโดยไม่มีใครยอมหลบตา เสียงฝนเริ่มตกนอกบ้านดังเปาะแปะ ทันใดนั้น ประตูด้านหลังบ้านเปิดออกเอง สายลมพัดแรงจนกล่องเหล็กร่วงลงพื้น สมุดบันทึกหล่นกระจาย หน้ากระดาษอีกหน้าหนึ่งเปิดออก มีรูปถ่ายลับซ่อนอยู่ รูปนั้นคือเด็กทารกอุ้มอยู่ในอ้อมแขนของสายฝน แต่เด็กคนนั้นมีปานแดงตรงคอ ซึ่งเหมือนกับปานของนิดาไม่มีผิด นิดามองภาพถ่าย มือเธอสั่นไม่หยุด ความจริงที่ซ่อนอยู่ค่อยๆเปิดออกมา สามีตัวแข็ง เขามองภาพแล้วหันไปหานิดา ดวงตาเต็มไปด้วยความสับสนและความหวาดกลัว สมบัติยืนนิ่ง รอยยิ้มกลับมาบนใบหน้าอีกครั้ง ตอนนี้เจ้ารู้แล้วว่าทำไมเธอถึงอยู่ในบ้านหลังนี้ เสียงฟ้าผ่าดังสนั่น แสงวาบส่องเข้ามาในห้อง ทำให้เงาของทุกคนทาบทับกันอย่างบิดเบี้ยว นิดาหายใจแรง เธอเริ่มรู้สึกเหมือนมีใครอีกคนกำลังยืนอยู่ในห้อง ทั้งที่มองไปรอบๆกลับไม่มีใคร เสียงกระซิบเบาๆดังขึ้นในหู เสียงผู้หญิงที่คุ้นเคย ลูกอย่ากลัว นิดาตัวแข็ง เธอจำเสียงนั้นได้ เสียงของแม่ที่เสียไปนานแล้ว สามีหันขวับ ใครพูด สมบัติยืนนิ่ง แต่แววตาเต็มไปด้วยความสะใจ วิญญาณไม่เคยจากไป มันยังอยู่ที่นี่ นิดากรีดร้อง เธอล้มลงกับพื้น มือยังคงกำรูปถ่ายไว้แน่น เสียงฝนตกหนักขึ้นเรื่อยๆ สายฟ้าผ่าลงกลางทุ่งด้านหลังบ้าน แสงสว่างสาดเข้ามาอีกครั้ง ในเงาสว่างนั้น นิดามองเห็นร่างผู้หญิงสวมชุดเจ้าสาวเก่าๆ ใบหน้าเหมือนเธอทุกประการ ยืนยิ้มอยู่ตรงมุมห้อง เธอตกใจจนพูดไม่ออก สามีตัวสั่นจนถอยหลังชนกำแพง สมบัติกลับก้าวเข้าไปใกล้ร่างนั้น สายฝน เขาเอ่ยเสียงแผ่ว เจ้ากลับมาแล้ว นิดาตาเบิกกว้าง เธอเพิ่งเข้าใจว่าเรื่องราวทั้งหมด ยังไม่จบเพียงแค่นี้ ร่างในชุดเจ้าสาวยืนนิ่ง ใบหน้าซีดเผือดแต่ยิ้มอ่อนโยน สายตานั้นจับจ้องมาที่นิดา นิดาตัวสั่น เธอหายใจถี่ เสียงหัวใจดังรัวไม่หยุด สามีถอยหนี แผ่นหลังชนกำแพงไม้ดังโป๊ก ดวงตาเบิกกว้างไม่กระพริบ สมบัติกลับยิ้ม เขายื่นมือออกไปหาภาพเงานั้น สายฝนฉันรอวันนี้มานานเหลือเกิน ร่างเจ้าสาวก้าวช้าๆ ชุดสีขาวเปื้อนคราบดำลากไปตามพื้น เสียงเสียดสีกับไม้ดังคลืดคราด นิดากรีดร้อง แม่ไม่ใช่เรื่องจริงใช่ไหม เสียงกระซิบดังขึ้นอีกครั้ง ลูกความจริงซ่อนอยู่ในเลือดของเจ้า นิดาน้ำตาไหล มือกำภาพถ่ายแน่นจนยับ เธอส่ายหน้าซ้ำแล้วซ้ำเล่า สามีตัวแข็ง เขาไม่อาจขยับแม้แต่นิ้วเดียว สายตาจับจ้องที่ร่างชุดเจ้าสาวตรงหน้า สมบัติหัวเราะเบา เห็นไหม เธอไม่เคยจากไปจริงๆ นิดาพยายามวิ่งไปที่ประตู แต่ลมแรงพัดกระแทกประตูปิดดังปัง บ้านทั้งหลังสั่นสะเทือน เธอล้มลงกับพื้น เสียงฝีเท้าชุดเจ้าสาวใกล้เข้ามาเรื่อยๆ ทุกก้าวเหมือนตอกย้ำฝันร้าย สามีตะโกน หยุด เธอไม่ใช่แม่ ร่างนั้นหยุดชะงัก หันมามองด้วยดวงตาที่คลอไปด้วยน้ำตา ลูกทำไมไม่ยอมรับแม่ สามีสั่น แม่ตายไปแล้ว ร่างนั้นก้าวอีกครั้ง เสียงกระซิบดังในหูทุกคน ตายแต่ยังอยู่ และจะอยู่ตลอดไป สมบัติยื่นมือไปแตะร่างนั้น แต่มือทะลุผ่านไปเหมือนคว้าความว่างเปล่า เขาหัวเราะทั้งน้ำตา เจ้ากลับมาหาฉันจริงๆ นิดาร้องไห้ เสียงสะอื้นดังสั่น เธอพยายามเอามือปิดหูแต่เสียงยังคงก้อง ทันใดนั้น ไฟในบ้านดับวูบ เหลือเพียงแสงฟ้าแลบส่องวาบเข้ามา ห้องทั้งห้องมืดสนิท ได้ยินเพียงเสียงฝนกระหน่ำ และเสียงหอบหายใจหนักของทุกคน นิดากลำไปตามพื้น เธอสัมผัสบางสิ่งเย็นเฉียบ เมื่อเธอยกขึ้นดูในแสงวาบ เป็นสร้อยคอเส้นเล็ก ห้อยจี้รูปหัวใจ ด้านหลังสลักชื่อสายฝน นิดาใจ นี่คือของแม่ฉัน สมบัติเข้ามาใกล้ ใช่และมันคือสัญลักษณ์แห่งพันธะ ทันใดนั้น ร่างเจ้าสาวก้าวเข้ามาตรงกลางห้อง ทุกคนหยุดนิ่ง สายตาจ้องไปยังเธอเหมือนถูกสะกด เสียงสายฝนชัดเจนขึ้น ลูกอย่าไว้ใจเขา นิดาใจ ใครแม่หมายถึงใคร เสียงตอบกลับ ผู้ชายที่เจ้าคิดว่าเป็นพ่อเขาไม่ใช่ สมบัติสะดุ้ง อย่าฟังเธอ สามีชะงัก พ่อนี่หมายความว่าอะไร ร่างเจ้าสาวหันไปมองสมบัติ ดวงตาเต็มไปด้วยความโกรธแค้น เขาคือคนที่พรากชีวิตแม่ไป นิดาใจสุดขีด เธออ้าปากแต่พูดไม่ออก ทุกคำเหมือนคมมีดกรีดลึกในหัวใจ สมบัติหน้าเคร่ง โกหก เจ้าไม่ใช่สายฝน ร่างนั้นกรีดร้องเสียงสูง บ้านทั้งหลังสั่นสะเทือน หน้าต่างกระแทกแรงจนแตกกระจาย สามีล้มลงกับพื้น มือกุมหูแน่น เสียงกรีดร้องดังแทรกทุกความคิด นิดาก็ทรุดลง น้ำตาไหลไม่หยุด เธอเริ่มไม่รู้ว่าใครพูดความจริง ไฟฟ้ากลับมาติดอีกครั้ง ร่างเจ้าสาวหายไป เหลือเพียงกล่องเหล็กบนพื้น ฝาเปิดกว้าง ในนั้นมีจดหมายซ่อนอยู่ นิดาหยิบขึ้นมา มือสั่นจนกระดาษแทบขาด เธอเปิดอ่านช้าๆ ตัวหนังสือลายมือสายฝนปรากฏชัด ถ้าวันหนึ่งลูกได้พบจดหมายนี้ จงรู้ไว้ว่าพ่อที่แท้จริงของลูกไม่ใช่สมบัติ นิดาใจ น้ำตาไหลพราก เธอแทบล้มทั้งยืน สามีรีบเข้ามาพยุง ไม่จริง นิดาอย่าเชื่อ นิดาส่ายหน้า แต่หลักฐานมันอยู่ตรงนี้ สมบัติแย่งจดหมายไป ฉีกกระดาษออกเป็นชิ้นเล็กๆ เขาตะโกนเสียงดัง ไม่มีใครต้องรู้ความจริง นิดากรีดร้อง ทำไม ทำไมต้องปิดบัง สมบัตินิ่ง สายตาเต็มไปด้วยความบ้าคลั่ง เพราะถ้าเจ้ารู้เจ้าจะไม่ใช่ของฉันอีกต่อไป สามีตะลึง พ่อนี่พ่อหมายความว่าอะไร สมบัติหัวเราะอย่างเสียสติ นิดาถูกสร้างมาเพื่อแทนที่สายฝน นิดาหนาวสถาน ความจริงที่เขาพูดเหมือนคมมีดกรีดใจ เธอถอยหลังจนชนกำแพง เสียงสายฝนกระซิบขึ้นอีกครั้ง ลูกหนีไป นิดาตัวสั่น เธอเริ่มเชื่อว่าเสียงนั้นคือแม่จริงๆ และแม่กำลังเตือนเธอให้พ้นจากนรกตรงหน้า สมบัติก้าวเข้ามา สายตาเต็มไปด้วยความหลงไหลและบ้าคลั่ง เขายื่นมือมาตรงหน้า มาอยู่กับฉัน นิดา สามีผลักพ่อออกไป อย่าแตะต้องเมียผม สมบัติหัวเราะเสียงต่ำ เมียของเจ้าหรือเงาของแม่เจ้า บรรยากาศในห้องเต็มไปด้วยความกดดัน เสียงฟ้าผ่าดังขึ้นอีกครั้ง บ้านทั้งหลังสั่นสะเทือน นิดามองเห็นเงาผู้หญิงในชุดเจ้าสาวปรากฏขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ยืนอยู่ข้างหลังสมบัติ สายตาเต็มไปด้วยความแค้น เธอกระซิบเสียงเย็น เจ้าจะไม่มีวันได้ครอบครองอีกแล้ว สมบัติสะดุ้ง หันไปมอง แต่สิ่งที่เขาเห็นคือมือเย็นเฉียบคว้าบ่าของเขาไว้แน่น นิดาเบิกตากว้าง เธอไม่รู้ว่าหลังจากนี้ สิ่งที่จะเกิดขึ้นจะพาเธอไปสู่ความจริงที่ยิ่งน่ากลัวกว่าเดิม สมบัติยืนนิ่ง มือที่ถูกเงาในชุดเจ้าสาวคว้าไว้สั่นสะท้าน สายตาเขาเต็มไปด้วยความหวาดกลัว ร่างสายฝนยิ้มเย็น เจ้าคิดว่าปิดความจริงได้ตลอดหรือ สมบัติพยายามสะบัดตัว แต่ยิ่งดิ้นเงายิ่งรัดแน่น เสียงกรีดร้องของเขาสะท้อนก้องไปทั่วห้อง นิดาตัวสั่น เธอกอดอกน้ำตาไหล ภาพที่เห็นตรงหน้าทำให้แทบหายใจไม่ออก สามีเข้ามากอดเธอไว้ อย่ามอง มันไม่ใช่สิ่งที่เธอควรเห็น แต่ดวงตาของนิดาไม่อาจละไป เธอเห็นเงาสายฝนหันมามองเธอ สายตานั้นเต็มไปด้วยความรักและคำสั่งเสีย เสียงกระซิบดังขึ้นอีกครั้ง ลูกอย่าเดินซ้ำทางแม่ สมบัติทรุดลง เขาหอบหายใจแรง ปากพึมพำชื่อสายฝนซ้ำแล้วซ้ำเล่า เงาสายฝนค่อยๆเลือนหาย เหลือเพียงกลิ่นดอกไม้เก่าในอากาศ และเสียงฝนที่เริ่มเบาลง นิดามองไปที่พ่อสามี เขานั่งคุกเข่าบนพื้น ใบหน้าซีดขาวน้ำตาไหล ข้าทำผิด เสียงของเขาแผ่วเบา ข้ารักสายฝนมากเกินไปจนทำลายทุกอย่าง นิดาสะอื้น เธอไม่รู้ว่าควรเกลียดหรือสงสาร แต่ในใจกลับรู้สึกหนาวเหน็บ สามีมองพ่อด้วยความโกรธ พ่อปิดบัง พ่อทำลายแม่ และยังคิดจะทำร้ายเมียผม สมบัติเงยหน้าช้าๆ ดวงตานั้นเลื่อนลอย แต่เจ้าเจ้าก็ไม่ใช่ลูกของข้า ห้องทั้งห้องเงียบลงทันที สามีตะลึง ว่าไงนะ สมบัติพูดต่อ เจ้าคือเลือดของอีกคน คนที่สายฝนรักจริงๆ นิดาใจ หมายถึงพ่อที่แท้จริงของเขา สมบัติพยักหน้า ใช่ เขาไม่เคยเป็นลูกข้าเลย สามีหายใจติดขัด ความจริงที่ได้ยินทำให้โลกทั้งใบพังทลาย ถ้าอย่างนั้นผมกับนิดา นิดาเบิกตากว้าง หัวใจเธอเต้นแรง เธอเริ่มเข้าใจบางอย่าง สมบัติพูดต่อ พวกเจ้าไม่มีสายเลือดเดียวกัน คำพูดนั้นเหมือนสายฟ้าผ่าลงกลางห้อง ความสิ้นหวังในใจทั้งสองถูกแทนด้วยความงุนงง นิดาและสามีหันมามองหน้ากัน น้ำตานิดาไหลพราก เธอจับมือสามีแน่น แปลว่าเราไม่ได้เป็นพี่น้อง สมบัติยิ้มเศร้า ใช่ แต่พวกเจ้าก็เกิดจากความผิดพลาดของข้า สามีตะโกน ไม่ ความผิดอยู่ที่พ่อคนเดียว สมบัติล้มลงนั่งกับพื้น เสียงฝนหยุดตก เหลือเพียงเสียงนาฬิกาไม้ดังสะท้อนก้อง นิดายืนมองภาพตรงหน้า ความจริงทั้งหมดพรั่งพรูในหัว แม่ตายเพราะถูกทำร้าย สมบัติปิดบังความจริง แต่เขาไม่ใช่พ่อแท้จริงของสามี นั่นหมายความว่า รักของเธอกับสามีไม่ใช่บาป แต่ความจริงที่ปิดมาคือบาดแผลที่ไม่มีวันลบ นิดาเอ่ยเสียงสั่น พอฉันไม่อยากฟังอะไรอีกแล้ว สามีโอบกอดเธอแน่น น้ำตาเขาไหลริน เราจะเริ่มใหม่ด้วยกัน สมบัติมองทั้งสอง รอยยิ้มสุดท้ายปรากฏบนใบหน้า ข้าสมควรชดใช้ สมควรแล้ว เขาลุกขึ้นช้าๆ เดินไปที่ประตูหลังบ้าน ร่างนั้นหายเข้าไปในความมืด ไม่หันกลับมาอีกเลย นิดานิ่ง เธอหันไปกอดสามีแน่น ในอกยังสั่นสะท้านด้วยความหวาดกลัว สามีพูดเสียงหนักแน่น เราไม่ต้องอยู่ที่นี่อีกต่อไป ทั้งสองเดินออกจากบ้านไม้ ท้องฟ้าเริ่มเปิด กลิ่นดินหลังฝนหอมปนความเศร้า นิดาหันไปมองบ้านเป็นครั้งสุดท้าย หน้าต่างชั้นสองเปิดออกเอง เธอเห็นเงาผู้หญิงในชุดเจ้าสาวยืนอยู่ รอยยิ้มเศร้าแต่ดวงตาอ่อนโยน เสียงกระซิบลอยมาในสายลม ขอให้ลูกมีชีวิตที่ไม่เหมือนแม่ น้ำตานิดาไหล เธอก้มศีรษะเหมือนยอมรับคำสั่งเสีย แล้วหันหลังเดินไปพร้อมสามี แสงอาทิตย์แรกหลังฝนส่องลงมา ถนนชื้นแฉะเป็นประกาย แต่ในใจทั้งสองยังเต็มไปด้วยรอยแผล เรื่องราวความลับสิ้นสุดลง แต่บาดแผลจากความจริง จะคงอยู่ในหัวใจตลอดไป